กำลังใจ กำลังจะมา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการกำลังใจกำลังมา โดยมีผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ คนเราทุกคนต่างก็มีความทุกข์ใจด้วยกันทั้งสิ้น ความทุกข์ที่เกิดมาจากความคิดความกังวล กับปัญหาหลายอย่างซึ่งเกินความเข้าใจหรือเกินกำลังของเราที่จะแก้ไขได้ นะครับหรือความคิดความวิตกกังวล กับเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งเราก็ชอบคิดกังวลล่วงหน้าไปก่อน ขอให้คุณได้ลองเปิดใจรับเอาถ้อยคำที่จะสร้างความหวังแห่งชีวิต ซึ่งท่านอาจารย์เปาโลนะครับท่านได้กล่าวเอาไว้ในพระคัมภีร์ ซึ่งมีข้อความดังต่อไปนี้ว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่าง ต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานการวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์และทั้งหมดนี้คือรายการกำลังใจกำลังมานะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
แม้ชีวิตมืดแปดด้าน ก็ยังมีทาง ทางสว่างด้านที่เก้า ทางสว่างด้านที่เก้า
ถ้ายอมรับกับความผิดหวังได้ชีวิตก็ไปต่อได้ แล้วสิ่งที่สำคัญก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยนะครับเข้าใจอย่างลึกซึ้งกับการใช้ชีวิตควบคู่ไปกับความผิดหวังที่มันอาจจะอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ฝากไว้เป็นข้อคิดกับคุณผู้ฟังทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่รายการทางสว่างด้านที่เก้า นะครับดำเนินรายการโดยผมตะวันจันทรานะครับสร้างสรรค์รายการ โดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐ เอฟ อี บี ซี Christian Media กับรายการทางสว่างด่านที่เก้าพักกันสักครู่ครับไปฟังเพลงกันก่อนและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะครับ
หากเส้นทางของชีวิตนั้นอาจมืดมิดไปเสียทุกด้าน ยังมีแสงสว่างนำทางให้ก้าวไป อาจมองไม่เห็นด้วยสายตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ ด้วยพลัง ความหวังและใจศรัทธา แม้ชีวิตมืดแปดด้าน ก็ยังมีทาง ทางสว่างด้านที่เก้า ทางสว่างด้านที่เก้า